8-10 กุมภาพันธ์นี้ทั่วไทยอากาศเย็นลงประมาณ 2-5 องศาเซลเซียสนะคะ ซึ่งลมหนาวรอบนี้ก็ถือว่าเป็นรอบท้ายๆแล้วก่อนที่จะเปลี่ยนเข้าสู่ฤดูร้อนเร็วๆนี้ค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ 7 กุมภาพันธ์ ลมหนาวที่ปกคลุมบ้านเรานั้นอ่อนกำลังลงค่ะ ส่งผลทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น ตอนกลางวันอากาศเริ่มร้อน จากนั้น 8-10 กุมภาพันธ์ คาดว่าจะมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง แผ่เสริมลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะ ส่งผลทำให้อุณหภูมิจะลดลงประมาณ 2-5 องศาเซลเซียส ภาคอีสานอุณหภูมิจะลดลงมากกว่าภาคอื่นๆนะคะ ประมาณ 3-5 องศา ส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพภาคใต้ อุณหภูมิจะลดลงประมาณ 2-4 องศาค่ะ กรุงเทพอุณหภูมิต่ำสุดช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะ คาดว่าน่าจะอยู่ประมาณ 21 องศาเซลเซียส อากาศแปรปรวนต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ จากนั้นช่วงวันที่ 11 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปค่ะ ก็คาดว่าลมหนาวที่ปกคลุมก็จะค่อยๆอ่อนกำลังลง ส่งผลทำให้อากาศร้อนขึ้น แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นร้อนจัด 16-21 กุมภาพันธ์ค่ะ ทิศทางลมเริ่มแปรปรวนนะคะ โดยมีกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนพัดปกคลุมภาคเหนือภาคอีสาน และยังมีลมใต้กับลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอีสานตอนล่างและภาคตะวันออก ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปจะทำให้มีฝนเพิ่มขึ้น ซึ่งช่วงนี้ก็ต้องติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิด เพราะว่าใกล้เปลี่ยนเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วค่ะ สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นยังไง คอมเมนต์เข้ามาแล้วให้เราฟังกันได้นะคะ และฝากติดตามข่าวสารกับ TNN Earth ได้ผ่านทุกช่องทางข้างล่างนี้เลยค่ะ